สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินทางจาก อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปอำเภอ วารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข226นะครับ226นะครับ โดยผมมาเริ่มที่ตรงนี้นะครับสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ออกจากอำเภอกันทรารมย์มาแล้วนะครับตามทางหลวงหมายเลข226นะครับ เขาก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอวารินชำราบนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นสะพาน ข้ามนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับ ถ้า ทางหลวงหมายเลข226นะครับส่วนใหญ่คนจะวิ่งขึ้นสะพานไปลงตรงโน้นเลยนะครับแต่ผมพาเลาะๆสะพานมาดูนะครับ มาเลาะๆข้างสะพานดูมาข้างล่างนะครับ มาดูสะพานนะครับว่า มีลักษณะแบบไหนนะครับ ทาง ข้ามทางรถไฟนะครับ ก็จะมีทางข้ามและก็ตรงนี้ก็ทางลอดทางรถไฟนะครับแล้วก็ลอดไปอย่างนี้นะครับลอดไปนะครับ ก็จะมีสะพานนะครับเนี่ยครับเป็นสะพาน ข้ามไปเลยนะครับส่วนใหญ่คนเขาก็เดินทางข้ามนะครับนอกจากคนที่จะเลี้ยวซ้ายไปเข้าหมู่บ้านนะครับ เนี่ยครับเราก็ลอดออกมาแล้วนะครับ ลอดออกมาเราก็อ้อมไปนะครับอ้อมไปนะครับ ปกติก็เดินทางบนสะพานนะครับ ไป ตามทางหลวงหมายเลข226นะครับอันเดียวกันนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับโน่นนะครับเราก็ตรงไปนะครับ ส่วน ถ้าข้ามไปสะพานก็ตามข้างบนนะครับก็จะไปลง แถวๆเดียวกันนะครับจุดเดียวกันทางหลวงหมายเลข226นะครับ ถนน จากอำเภอกันทรารมย์นะครับไป อำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปจังหวัดอุบลนะครับ ด้วยทางหลวงหมายเลข226ช่วงนี้ก็อยู่ที่ ช่วงอำเภอกันทรารมย์นะครับช่วงสะพานข้ามทางรถไฟนะครับก็รีวิวให้ดูนะครับสะพานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับคนลงสะพานมาก็จะมาเนี่ยแต่เราอ้อมมานะครับ อ้อมเข้ามาขึ้นบนทางหลวงหมายเลข226นะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัด อุบลราชธานีนะครับถึงอำเภอวารินชำราบก่อนนะครับ สักหน่อยก็จะเข้าเขตอำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถนนหนทางก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับช่วงนี้นะครับบางช่วงก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ทางหลวงหมายเลข226นะครับ ถือว่าสร้างเสร็จใหม่นะครับสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับแถวนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลข226นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226คือเริ่มจาก สายหัวทะเลถึงอำเภอวารินชำราบนะครับหัวทะเลก็นครราชสีมานะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดิน ในจังหวัดภาคอีสานนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ภาคอีสานตอนใต้นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับเริ่มจากจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับ แล้วก็จะมาผ่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ ออกจากจังหวัดบุรีรัมย์มาก็จะมาถึง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผ่านจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเข้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จะมาผ่านตรงนี้นะครับผ่านที่เราอยู่นี่ครับ ผ่านอำเภอกันทรารมย์นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็บรรยากาศก็ อย่างที่เห็นนะครับทางหลวงหมายเลข226นะครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับตลอดสายนะครับทางหลวงหมายเลข226 324 กิโลเมตรนะครับโดยมีเส้นทางขนานใน ทิศเหนือนะครับไปกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข24นะครับ รวมถึงมีเส้นทางขนานกับแนวเส้นทางของ แผนพัฒนาระบบทางหลวงพิเศษนะครับระหว่างเมืองสายนครราชสีมา ถึงอุบลราชธานีนะครับหรือทางหลวงพิเศษหมายเลข62อีกด้วยนะครับ เนี่ยครับทางหลวงหมายเลข226นะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอที่ทางหลวงเส้นนี้ตัดผ่านนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับทางเรื่องเมืองบ้างทางบายพาสบ้างอะไรบ้างนะครับหรือทางในจังหวัดบ้างนะครับ แต่ก็จะไปใน จังหวัดก็จะมีชื่อเรียกต่างกันนะครับตามแต่ละจังหวัดนะครับเช่นว่าถนนเพชรมาตุคลา ถนนหลักเมือง ถนนทองมากถนนเทพา ถนนอุบล ถนนศรีสะเกษนะครับแล้วแต่จังหวัดเขาจะตั้งนะครับซึ่งถนนก็มีอยู่ก่อนแล้วนะครับถนนที่เรียกชื่อมาทีนี้ทางหลวงหมายเลข226ก็ไปเชื่อมต่อกันนะครับไปทับเส้นทางกันประมาณนี้นะครับ คือทางหลวงหมายเลข226นะครับไปทิศตะวันตกก็เริ่มจาก ทางหลวงใน อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ทางหลวงในอำเภอเมือง นครราชสีมา ทางหลวงหมายเลข224นะครับ หลังจากนั้นก็มาทางหลวง206นะครับ ในอำเภอห้วยแถลงนะครับ ออกจากนครราชสีมาก็มาห้วยแถลง ก็มาเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข206จังหวัดนครราชสีมานะครับในช่วงอำเภอห้วยแถลงนะครับ แล้วก็จะมา เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข218นะครับ218ก็คือทางอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมาเชื่อมกับอำเภอ เมืองสุรินทร์ต่อนะครับในเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็จะมาหลังจากต่อเมืองสุรินทร์แล้วนะครับออกมา ตามทางหลวงหมายเลข214ในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็จะมาถึงทางหลวงหมายเลข294ในอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ พอมาถึง อำเภอวารินชำราบนะครับก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข231นะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ไปสุดสายอยู่ที่ทางหลวงหมายเลข24นะครับใน อำเภอวารินชำราบนะครับ ทางหลวงหมายเลข24ก็เริ่มจากในจังหวัดอุบลนะครับไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของทางหลวงนะครับทางหลวงหมายเลข226นะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลนะครับมุ่งหน้าไปอำเภอวารินชำราบนะครับ คือก่อนจะถึงอำเภอก่อนจะเข้าอำเภอวารินชำราบนะครับเดิมก็จะมีทาง ตรงเข้าไปอำเภอวารินเลยนะครับแต่ปัจจุบันก็จะมีทางบายพาสเลี้ยวออกไปนะครับก็มีสะพาน ข้ามแม่น้ำมูลนะครับและอ้อมออกไปทาง เซ็นทรัลอุบลนะครับทางสถาบันราชภัฏอุบลราชธานีไปต่อเส้นอำนาจเลยก็ได้นะครับก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ หรือทาง เส้นเดิมก็เข้าอำเภอวารินนะครับเข้าอำเภอวารินนะครับไปต่อที่ทางหลวงหมายเลข24ในอำเภอวารินแล้วก็ข้ามแม่น้ำมูลไปลงที่ ทุ่งศรีเมืองนะครับแถวทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานีนะครับแต่ปัจจุบันก็จะมีทาง เลี่ยงเมืองออกไปนะครับก่อนจะเข้าวารินก็ซ้ายออกไปเลยนะครับมีทางบายพาสนะครับมีสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับข้ามไปเลยนะครับเข้าไปจะไปถึงนู่นนะครับ ทางหลวงหมายเลข212นะครับหรือว่า ถนนชยางกูลนะครับ จากอุบลถึง หนองคายเลยนะครับทางหลวงหมายเลข212ถนนชยางกูลนะครับ คือทางหลวงเส้นนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนชยางกูลนะครับ หรือจะไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข23นะครับตรง สถาบันราชภัฏนะครับตรงมหาวิทยาลัยราชภัฏตรงหอนาฬิกานะครับตรงแถวนั้นนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายไป ตาม ทางหลวงหมายเลข23หรือว่าถนนแจ้งสนิทนะครับไปจังหวัดยโสธรไปจังหวัดร้อยเอ็ดไปจังหวัดมหาสารคาม ไปจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ทางหลวงหมายเลข 23ก็เป็นทางหลวงที่ เชื่อมต่อกันนะครับระหว่าง อุบลกับขอนแก่นนะครับสายบ้านไผ่ถึงอุบลนะครับ ถนนแจ้งสนิททางหลวงหมายเลข23นะครับ เนี่ยครับเราก็เดินทางอยู่ทางหลวงหมายเลข226นะครับเดินทางต่อไปนะครับไป อำเภอวารินชำราบของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะใกล้จะถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับต้นไม้ก็เขียวขจีนะครับถนนหนทางก็ ดีนะครับ ผู้คนสัญจรมากมายนะครับถนนเส้นทางเส้นนี้นะครับ เพราะว่าเป็น ทางหลวงจาก จังหวัดอุบลนะครับถ้าจะไป บุรีรัมย์หรือไปโคราชนะครับหรือไปนครราชสีมานะครับไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากอุบลราชธานีนะครับคนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับไปนะครับ ออกจาก หรือก็จะมีทาง เลี่ยงอีกทางหนึ่งก็คือออกไปทาง จังหวัดทางอำเภออื่นนะครับแต่หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเส้นนี้ด้วยนะครับ จากอุบลนะครับ คนสัญจรมามากมายนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ ถนนก็ดีนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับช่วงนี้ รถก็ไม่แออัดเท่าไหร่นะครับ น่าไปเที่ยวนะครับเดินทางจากนครราชสีมาถ้าเดินทางจากกรุงเทพนะครับถึงนครราชสีมานะครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ยครับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ป้ายบอกทางบุรีรัมย์มาศรีสะเกษมาอุบลนะครับ ต่อไปนู่นนะครับมุกดาหารนครพนม บึงกาฬนั่นนะครับ หรือจะไปสุดสายที่หนองคายเลยนะครับ ไม่ต้องไป นครราชสีมาขอนแก่นอุดรหนองคายไป ตามถนนมิตรภาพแต่เรามาทางนี้ก็ได้นะครับไปเที่ยว ฝั่งอุบลนะครับ ลัดเลาะไปตามแม่น้ำโขงพวกนี้นะครับไปมุกดาหารนครพนมอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับสะพานนะครับเป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เห็นก่อสร้างเสร็จก็เลยนะรูปภาพมาฝากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ